จับจอง ใจแกล้งมองมา รักกันทำไม รักบางคราพาใจ ข้าเศร้ามอง บางครั้งจองใน ใจฉันสุขสันต์ เมื่อมีรักไม่จริงใจต่อกัน เตรียมตัว ทุกคืนวันผ่านมาฉันฝัน ร้องตามผมนะครับรักคือ รักคือตะวัน รักคือไฟ ร้อนแรงไร้จุดหมาย แต่รักฉัน คือฝันไป คำวงดวงใจ ฉันได้ ใจ ใจ ตะวันดาวคำเมื่อเรา ใจร้อน สุขใจ อาทิตย์ส่อง รักไม่ใช่ภูผาสุดจับจอง ไม่เคย รักกันทำไมทุกคนมา one two three four ลา ลาลาลาดูมือหน่อยไหมครับ เรียกว่าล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 า ลา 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 ร้องตามครับผมลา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 ทั้งหมดด้วย รักคือ รักคือตะวัน รักคือไฟ ร้อนแรงไร้จุดหมาย แต่รักฉัน คือฝันไป คำวงดวงใจ ฉันได้แต่ฝันลาลาลาสองมือหนึ่งสองสามสี่ลา ลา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  ลา ลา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  ทุกคนหนึ่งสองสามสี่ลา ลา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  อีกทีนะ ลา ลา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  สุดท้าย ลา ลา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  ลาลา เนื่องจากวันนี้เป็น เทศกาลเกี่ยวกับจีนนะครับงั้นเพลงต่อไปเล่นเพลงทำนองจีนหน่อยได้ไหมครับ ขอเสียงมาด้วยหน่อยไหมครับ ใช้ได้อยู่ เจอเธอเมื่อไรไม่เคยรู้ เด็ดดอกไม้ที่อยู่ถนน มา เธอน่ารักจนฉันเก็บไปคิดไปว่าอยากขอเป็นแฟนด้วยคน หน้าตาของเธอหล่อพอใจ แต่ว่าหัวใจฉันมันเปลี่ยนงง เธอเตรียมพร้อมไปทุกอย่างจนฉันสับสนว่าต้องทำตัวยังไง คนสวยร้องมาหนึ่งสองเลยก็ไม่กล้าจริงๆอ่ะ ทุกครั้งที่ฉันเจอเธอ จะว่ายังไงจะพูดจะเริ่มยังไงบอกใจฉัน ช่วยเก็บ หน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะฉันทำ ฉันควรไปคว้า ไป ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะฉันทำมันตก ตกลงของหัว ตรงนี้ ใจ ไม่เคยไม่เจอเธอมากี่ปี ที่นี้ฉันจึงเป็นสับสน ครับ อยากให้เธอเห็นผ้าเช็ดหน้าที่ทิ้งเอาไว้รอในหัวใจเตรียมไว้ แล้วก็เล่าเพลงเป็นภาพเลย เลยก็ไม่กล้าจริงๆไม่กล้าจริงๆทุกครั้งที่ฉันเจอเธอฉันก็ไม่กล้าจริงๆจะต้องทำท่ายังไงจะพูดจะเริ่มยังไงบอกใจฉันหนึ่งสองสามช่วยเก็บผ้า ฉันควรไปคว้า ไป ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะฉันทำมันตก ตกลงของหัวใจ ไม่อยากเข้าสะพานแต่รอนานๆก็ไม่ไรนะเจอกันมาตั้งนานแล้วทำไมไม่มองตัวฉันบ้างล่ะตรงนี้ตรงนี้ที่จริงทำไมมองไม่ชัดผู้ชายที่ไม่เคยเจ็บทำไมไม่เจ็บสักทีเลยค่ะขอดูมือปรบมือให้ดูหน่อยนะครับขอบคุณครับขอบคุณที่ออกมาเจอกันวันนี้นะครับขอบคุณครับ มีทุกคู่เลยขอบคุณครับ มา สุดท้าย ไม่กล้าจริงๆไม่กล้าจริงๆทุกครั้งที่ฉันเจอเธอฉันมันไม่กล้าจริงๆจะต้องทำท่ายังไงจะพูดจะเริ่มยังไงโดนใจ ฉันไม่มี One two three เพราะฉันจะมันบอก ฉันควรไปกว่า ไปเยี่ยมมากช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะฉันจะมันบอก ตกลงของหัว ใจ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณที่ออกมาเจอกันวันนี้นะครับ อ่า ผ่านมาเขาเก็บขนมผมไปแล้ว ครับ เราไปพูดกันให้เขาเขามาให้เราก็ควรจะชิมรีวิวเขามันดีถูกไหม ถูกไหมก่อนจะร้องเพลงสุดท้าย อุ๊ย ได้ไหมได้ไหมครับ ขอบคุณครับ สำหรับเพลงนี้ครับอันนี้ เชียงเอลีล่า เชียงเอลีล่าครับ ผมควรมันจะดู มันจะดูเห็นการกินกันไหม ฮะ ผมเห็นอะไรผมเห็นเขายังทำกันเลยอ่ะใช่ไหม ผมผมเล่นไปดูผมเล่นเปียโนไปด้วยมันจะได้ดู soft ลง ทีนี้เราก็จะมาสู่การกินรีวิวอาหารกันนะครับ ผมขอดูผมขอขอทราบนะครับ มีใครได้ติดตามรายการเปียโนไอครับขอดูมือได้ไหมครับโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ เวลาเราพูดอะไรไปเราก็ใช้เปียโนลองนะครับเพราะพูดแล้วก็จะดูดู soft ลงได้อย่างดี การกินอาหารเป็นต้นนะครับ ผมขอผมขอพี่เข้ามาแล้วผมก็คุณชิมถูกไหมครับถูกไหมครับพี่ผมขอประมาณผมที่คุณชิม อันนี้คือรสอะไรครับ อันนี้คือเป็นอะไร